คนที่ติดเหล็กจัดฟันไปแล้วนะคะ ก็จะไม่สามารถที่จะกินอาหารได้เหมือนเดิมกับตอนที่ยังไม่มีเหล็กจัดฟัน สาเหตุก็เป็นเพราะว่าพอเราพอเราติดเหล็กจัดฟันไปแล้วเนี่ย ก็จะทำให้มีข้อจำกัดบางประการที่ทำให้เราเคี้ยวอาหารกินอาหารอะไรได้ไม่เหมือนเดิม ซึ่งข้อจำกัดเหล่านี้หมอก็ได้รวบรวมมาจากประสบการณ์การทำงานโดยตรงของหมอ แบ่งออกเป็น สี่ อย่างด้วยกัน อ่า สี่อย่างเนี้ย ได้แก่อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของอนามัยช่องปาก อย่างที่สองก็คือเรื่องของการเจ็บปวดที่ฟันระหว่างการรักษา อ่า อันถัดมาก็คือเรื่องของบุคลิกภาพ และอันสุดท้ายก็คือต้อง คอยระวังดูแลไม่ให้เครื่องมือหลุด สี่อย่างเนี้ยค่ะ มันก็จะทำให้คนไข้เนี่ย มีอิสระในการกินได้น้อยลง ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละประเด็นแล้วกันนะ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของอนามัยช่องปาก เนื่องจากคนที่ติดเหล็กจัดฟันไปแล้วเนี่ยก็จะมีโอกาสในการเกิดฟันผุได้ง่ายกว่าตอนที่ฟันเปล่าๆยังไม่มีเหล็กจัดฟัน เพราะว่าพอเราติดเหล็กจัดฟันไปแล้วเนี่ยเหล็กจัดฟันไม่สามารถถอดออกมาได้ ไม่สามารถถอดมาแล้วแปรงฟันให้เกลี้ยงได้ เพราะฉะนั้นเหล็กจัดฟันที่ติดอยู่ก็จะทำให้เกิดมีซอกมีหลืบมีมุมที่ทำให้ทำความสะอาดยาก การทำความสะอาดที่ยากขึ้นมันก็จะไปเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดฟันผุ เพราะฉะนั้นอาหารการกินของเขาเนี่ยก็ควรจะเป็นอาหารที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดฟันผุได้น้อยที่สุดนะ อันที่สองก็คือเรื่องของความเจ็บปวดระหว่างการรักษา ระหว่างการจัดฟันเนี่ยก็จะมีความเจ็บปวดเกิดขึ้นได้เป็นระยะระยะตลอดเวลา โดยที่มันก็จะเริ่มตั้งแต่วันแรกที่ติดเหล็กจัดฟันเลยเนาะ อย่างที่หมอเคยเล่าไปในคลิปที่แล้วนะคะ ว่าพอติดเหล็กจัดฟันไปปั๊บเนี่ยลวดก็จะทำหน้าที่ในการค่อยๆขยับดึงฟันให้เคลื่อนไปตามแผนการรักษาของหมอ การที่ลวดดึงฟันนี่แหละก็จะทำให้เกิดความตึงที่ฟันแล้วก็เกิดอาการปวดได้ มาปรับเครื่องมือในแต่ละเดือน ลวดก็จะดึงไปอีกทีละนิดทีละนิดอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเกิดอาการปวดทุกครั้งที่มาปรับเครื่องมือในแต่ละเดือน ก็จะทำให้เขาไม่สามารถที่จะกินของแข็งได้เหมือนเมื่อก่อน อาหารที่คนติดเหล็กจัดฟันไปแล้วเนี่ยจะกินได้ก็จะเป็นอาหารนิ่ม จนกระทั่งฟันเลื่อนไปแล้วระยะหนึ่งเนี่ยความเจ็บปวดน้อยลงก็ถึงจะกัดอาหารที่แข็งขึ้นมาหน่อยนึงได้อ่า อันที่สามก็คือเรื่องของบุคลิกภาพอ่าบุคลิกภาพเนี่ยหมอก็หมายถึงว่าเรื่องของ เศษอาหารติดฟัน เพราะว่าพอมีเหล็กจัดฟันไปแล้วปั๊บเนี่ยก็เป็นธรรมดาที่เศษอาหารจะติดฟันได้ง่ายขึ้น แล้วมันก็ไม่ใช่ทุกครั้งใช่ไหมคะที่คนที่ที่ติดเครื่องมือจัดฟันเนี่ยจะสามารถแปรงฟันหลังอาหารได้ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่ามีนัดที่จะต้องไปคุยกับลูกค้าหรือต้องไปพบปะผู้คนแล้วต้องพูดต้องยิ้มอย่างเงี้ยมีเศษอาหารติดฟันก็จะทำให้เสียบุคลิกภาพ และเศษอาหารติดฟันเนี่ยก็จะนำพามาในเรื่องของกลิ่นปากด้วย เพราะฉะนั้นคนที่ติดเหล็กจัดฟันเนี่ยโดยส่วนใหญ่เขาก็จะรู้ตัวเองแล้วว่าถ้าหากว่าออกไปกินข้าวนอกบ้านแล้วไม่สามารถแปรงฟันได้ทันทีเนี่ยก็อาหารกลุ่มที่เขาจะเลือกกินเนี่ยก็จะเป็นอาหารที่มีโอกาสติดฟันได้น้อยอาอาหารที่มีกลิ่นไม่แรงหรือมีกลิ่นน้อยมากๆเพราะว่าจะได้ ไม่เสียบุคลิกภาพเนาะในการที่ไปเจอกับคนอื่นต่อจากนั้น อันสุดท้ายก็คือเรื่องของระวังไม่ให้เครื่องมือหลุด ข้อนี้สำคัญมาก เพราะว่าถ้าเครื่องมือหลุดไปแล้วเนี่ยก็จะเกิดผลเสียตามมาหลายอย่าง เพราะฉะนั้นอาหารที่คนที่ติดเหล็กจัดฟันจะกินได้เนี่ยก็จะต้องเป็นกลุ่มอาหารหรือลักษณะอาหารที่ไม่ทำให้เครื่องมือหลุด ซึ่งเดี๋ยวหมอจะพูดถึงในหัวข้อถัดไปนะคะ เครื่องมือหลุดเนี่ยก็จะเกิดผลเสียกับคนไข้สามอย่างหลักๆด้วยกัน อย่างแรกเลยก็จะทำให้เจ็บมีแผลในปากนะคะ อ่าอันนี้สาเหตุก็เกิดจากเพราะว่าเวลาเครื่องมือหลุดแล้วเนี่ยก็จะทำให้ ปลายลวดอ่ะเดี๋ยวกันนะ ขอย้อนกลับไปนิดนึง เครื่องมือหลุดเนี่ยสมมุติว่าถ้าตำแหน่งที่หลุดเนี่ยอยู่ตรงกลาง เครื่องมือก็จะห้อยต่องแต่งอยู่ ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมาก ยกเว้นซะแต่ว่ามีความรำคาญเนาะ เวลาแปรงฟันหรือเคี้ยวเนี่ยก็จะทำให้มันขยับไปมา แต่ถ้าหากว่าเครื่องมือหลุดเนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งของฟันกรามซี่สุดท้าย อ่า จินตนาการตามหมอนะคะ ก็จะทำให้เป็นไงคะ พอเครื่องมือหลุดไปปลายลวดก็จะยาวใช่ไหม แล้วก็สะบัดไปมาได้ง่าย เวลาพูดหรือเวลาขยับแก้มเคี้ยวข้าวเนี่ย ก็จะทำให้ปลายลวดเนี่ยขูดกับกระพุ้งแก้ม ทำให้เกิดเป็นแผลแล้วก็เจ็บได้ ข้อเสียอย่างที่สองก็คือทำให้การรักษาเนี่ยล่าช้า สาเหตุที่การรักษาล่าช้าเนี่ยเป็นเพราะว่า เครื่องมือที่ติดบนฟันแต่ละตัวเนี่ยที่เราเรียกว่า bracket เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นตัวที่ยึดลวดอ่าลวดนี้ก็จะมีหน้าที่ดึงฟันให้ฟันเลื่อนไปตามแผนการรักษาของหมอใช่ไหมคะ ทีนี้พอเครื่องมือซี่ใดซี่หนึ่งเนี่ยมันหลุดก็จะทำให้ฟันซี่นั้นน่ะไม่ขยับเลื่อน ไปตามลวด อ่าเท่านั้นยังไม่พอบางซี่ฟันเกิดการถอยกลับ ซึ่งภาษาอังกฤษทางการแพทย์เนี่ยเรียกว่า relapse ฟันเกิดการถอยกลับได้ เพราะว่าตรงรากฟันนะคะจะมีเอ็นรอบๆรากฟันที่ยึดกับกระดูก ที่เราเรียกว่า periodontal ligament เอ็นเนี่ยจะคล้ายๆ elastic เลย คือหมอดึงฟันให้เลื่อนไป พอเครื่องมือหลุดปุ๊บ เอ็นนี่ดึงฟันกลับไปสู่ตำแหน่งเดิมก่อนที่จะทำการรักษาจัดฟัน อ่ะทีเนี้ย ฟันเนี่ยจะถอยกลับมากน้อยแค่ไหนก็ต้องขึ้นอยู่ด้วยว่าคนไข้ทิ้งให้เครื่องมือหลุดนานแค่ไหน คือถ้าหากว่าเครื่องมือหลุดไปแล้วโอ้โหแล้วไม่มาตามนัดเลยหลายเดือนแล้วกลับมา มันก็มีโอกาสที่ฟันจะถอยกลับไปเหมือนกับจะคล้ายๆเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ทีนี้ถ้าหากว่าฟันถอยกลับไปไกลขนาดนั้นเนี่ย การที่หมอจะทำการรักษาต่อมันก็จะทำไม่ได้ สิ่งที่หมอจะต้องทำก็คือหมอก็จะต้องไปชะลอการเลื่อนฟันซี่อื่นๆไว้ก่อน เพื่อที่จะไปติดเครื่องมือใหม่บนฟันซี่ที่เครื่องมือหลุด แล้วค่อยๆเลื่อนฟันซี่นั้นอ่ะให้เข้ามาตามแผนการรักษาก่อน หมอถึงจะขยับฟันทั้งชุดต่อไปตามแผนการรักษาที่วางไว้ได้ ลักษณะมันก็จะเหมือนกับว่าเราอะทำงานซ้ำซ้อน คือว่าเราเรียงฟันมาแล้ว สามสี่ เดือน แทนที่เราอะจะรวบฟันชิดต่อไปใน step ถัดไปได้กลายเป็นว่าเราไป step ถัดไปไม่ได้ เราต้องกลับไปที่ step ก่อนหน้าแล้วทำงานซ้ำอีก สามสี่ เดือน เราถึงจะไป step ถัดไปได้ มันก็จะเลยทำให้การรักษาล่าช้าค่ะ และอันที่สามอันสุดท้าย ก็คือจะทำให้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมสำหรับคนไข้ เพราะว่าเครื่องมือหลุดเนี่ยฟันก็จะไม่เลื่อนไปตามแผนการรักษาของหมอใช่ไหมคะ หมอก็จะต้องติดตัวใหม่ให้อ่ะทีนี้เนี่ยในบางกรณีถ้าเราไม่ไม่ใช้เครื่องมือตัวใหม่ติด เราใช้เครื่องมือตัวเก่าติด จากประสบการณ์การทำงานของหมอนะคะ หมอก็พบว่าการที่ใช้เครื่องมือตัวเก่าติดจะทำให้เกิดปัญหาในส่วนที่ว่าเครื่องมือที่ติดไปแล้วมันจะหลุดง่าย เพราะว่า พอเครื่องมือหลุดเนี่ยมันจะมีคราบกาวเก่าติดอยู่บนพื้นผิวของ bracket ทีนี้ถ้าหากว่าเราไม่สามารถทำความสะอาดคราบกาวเก่าออกให้เกลี้ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ย การที่เรายึดติดเข้าไปใหม่อะค่ะ กาวเก่ากับกาวใหม่ไม่สามารถที่จะประสานกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประสิทธิภาพในการยึดเกาะมันก็จะไม่ค่อยดีอ่าเครื่องมือก็จะหลุดง่าย เพราะฉะนั้นในส่วนตัวของหมอเองเนี่ย หมอจะติดเครื่องมือตัวใหม่ให้คนไข้ทุกกรณี เพื่อที่ว่า พื้นผิวของตัวใหม่เนี่ยเป็นพื้นผิวที่สะอาดมากอ่าเราใส่กาวเข้าไป กาวเนี่ยก็จะสามารถไปยึดกับผิวฟันทำให้การยึดเกาะเต็มประสิทธิภาพมากกว่าอ่ากาวก็จะเกาะได้แข็งแรงมากกว่าเนี่ยแหละมันก็เป็นสาเหตุให้มันจะมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น ถ้าหากว่าเครื่องมือหลุดบ่อยๆ ก่อนที่เราจะไปรู้ว่าเทคนิคการกินอาหารไม่ให้เหล็กจัดฟันมันหลุดเนี่ยทำได้ยังไง ขอแนะนำในเรื่องของเอ่อว่ากลไกที่อาหารไปทำให้เครื่องมือหลุดมันเกิดขึ้นได้ยังไงก่อนเนาะเพื่อปูพื้นฐานความเข้าใจ ก็คือว่า เหล็กจัดฟันที่หมอติดบนฟันคนไข้แต่ละซี่อะค่ะ หมอจะเรียกว่า bracket อ่าชื่อภาษาอังกฤษของเขาคือ bracket ตัว bracket เนี่ยก็จะยึดกับผิวฟันของคนไข้เนี่ยด้วยกาว ทีนี้อ่าพอเครื่องมือแปะอยู่บนผิวฟันได้โดยมีสารเชื่อมตรงกลางเนี่ยคือกาวแต่เป็นกาวทางทันตกรรมนะคะ มีความปลอดภัยสามารถใช้ในปากได้ ทีนี้ลองจินตนาการดูว่าถ้าหากว่าเรากินอาหารที่เป็นก้อนอาหารที่ค่อนข้าง แข็งหรือเนื้อแน่นๆน่ะอ่ามันก็จะยังไง มันก็จะไปกดบน bracket พอกดบน bracket ปุ๊บมันจะมีแรง load บน bracket ค่อนข้างเยอะ มันก็จะทำให้ไปเกิดแรงที่ถ้าเป็นทางฟิสิกส์เขาจะเรียกว่าแรงเฉือนน่ะอ่า แต่ใดๆก็คือว่ามันไปกดมันไปกดมันไปห้อยโหนบน bracket นั่นแหละ มันก็จะทำให้กาวอะร้าว มันมากเกินกำลังของกาวไง แรงนั้นมันมากเกินกำลังของกาวอะมันก็ทำให้กาวร้าวแล้วเครื่องมือก็หลุดออกมาได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะพูดถึงเทคนิคในการกินอาหารไม่เครื่องมือหลุดอ่ะให้นึกถึงอยู่อย่างเดียวว่าไม่ให้มันมีก้อนอาหารไปโหลดบน bracket มากเกินไปอ่าทีนี้เทคนิคในการกินยังไงล่ะไม่ให้ก้อนอาหารไปโหลดบน bracket มากเกินไป อันดับแรกเลยก็คือเรามีเหล็กจัดฟันแล้วเหล็กยึดกับผิวฟันด้วยกาว เพราะฉะนั้นเราจะใช้ฟันหน้าในการกัดแทะฉีกอาหารเหมือนตอนไม่มีเหล็กจัดฟันอะไม่ได้ละนะคะ อาหารที่มาเป็นชิ้นใหญ่ก้อนใหญ่ก็ต้องตัดหั่นซอยเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำยิ่งของแข็งไม่ใช่ว่ากินไม่ได้นะกินได้แต่ว่าต้องย่อยให้มันเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อที่ไม่ให้ก้อนอาหารมันใหญ่พอที่จะไปโหลดบน bracket ไงอ่าทีนี้พอเราตัดหั่นซอยย่อยเป็นชิ้นเล็กๆปั๊บก็เคี้ยวด้วยฟันกรามทีนี้โอกาสที่อาหารมันจะไปโหลดไปกดบน bracket มันก็จะน้อยความเสี่ยงในการที่เหล็กจะหลุดก็จะน้อยลง สูตรของอาหารสำหรับคนที่ติดเหล็กจัดฟันเลยก็คือ ไม่เหนียวเคี้ยวง่าย ถ้าใหญ่ทำให้เล็ก ไม่สเปคของแข็ง กลิ่นไม่แรงอ่อนหวานอ่อนหวานก็คือหวานน้อยนะคะฟันจะได้ไม่ผุอ่า อันนี้แถมนิดนึงคือคนที่ฟังอยู่นะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายถ้าหากว่าคุณ ไปจีบคนที่เขาติดเหล็กจัดฟันอยู่อ่ะคุณท่องจำตรงนี้ให้ขึ้นใจนะแล้วเวลาคุณชวนเขาไปกินข้าวเนี่ยหลังที่เขาไปปรับเครื่องมือจัดฟันมาเนี่ยคุณสั่งอาหารให้มันเข้ากับสูตรที่หมอให้ไปนะคะแนนคุณจะนำเลยเพราะว่ามันแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจ
Really?
หรือว่าถ้าหากว่าคนที่ฟังอยู่เนี่ยนะคะ เป็นผู้ปกครองเนี่ย ก็เนี่ยค่ะ ลูกหลานที่ไปจัดฟันมาเนี่ย เขาจะทานอาหารได้จำกัดค่ะ ทานตามสูตรที่หมอให้ไปอะ รับรองว่าการจัดฟันน่ะจะราบรื่นค่ะ เอ่อการรักษาโดยการจัดฟันเนี่ยมันเป็นการรักษาที่มันต่อเนื่องยาวนานเป็นปีๆเนาะ เพราะฉะนั้นหมอเองก็เป็นคนที่ให้ความสำคัญแล้วก็ใส่ใจในเรื่องของความสุขของคนไข้ระหว่างการจัดฟันด้วย คือถ้าหากว่านู่นก็กิน ถ้าคนไข้มารู้สึกว่านู่นก็กินไม่ได้นั่นก็กินไม่ได้ อู้จะกินต้องหั่นต้องซอยอะไรอย่างเงี้ย แล้วตัวเองอ่ะเป็นคนที่ชอบกินของกรอบๆ เป็นคนที่ชอบกินของแข็งเป็นชีวิตจิตใจอย่างเงี้ย อ่าถ้าจะไม่กินเลยตลอดการรักษาแล้วมันทำให้รู้สึกว่ามันไม่มีความสุข ก็เกรงว่าจะเฉากันไปซะก่อน ทีนี้หมอก็แอบกระซิบนิดนึงว่า อ่า ถ้าหากว่านานๆที แล้วก็มีโอกาสสำคัญอะไรอย่างเงี้ย อยากจะกินของแข็งๆบ้างกรอบๆบ้างก็ได้นะคะ แต่ทีเนี้ยเราก็ต้องนึกในใจไว้แล้วนะว่าถ้าหากว่าเครื่องมือหลุดมา มันมีผลเสียอะไรบ้าง อืม ก็ถ้าหากว่ายอมรับผลเสียได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็กินไปเถอะ ปล่อยให้มันหลุดบ้างก็ได้ไม่เป็นไร มันไม่ได้คอขาดบาดตายอะไร แต่จะให้ทริคไว้นิดนึงว่า ถ้าเครื่องมือหลุดแล้วเนี่ย อ่า จะสามารถดูแลตัวเองเบื้องต้นได้ยังไงบ้าง อ่า อย่างที่บอกไปว่าถ้าหากว่าเครื่องมือหลุดด้านตรงกลางเนี่ย ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอก คนไข้ก็ทนรำคาญหน่อยจนกว่าจะถึงนัดของหมอ เดี๋ยวหมอก็จะจัดการดูแลต่อให้ แต่ถ้ามันเป็นด้านท้ายที่ปลายลวดมันสะบัดเกี่ยวแกว่งไปมาแล้วขูดกระพุ้งแก้มเนี่ย ปล่อยไว้ไม่ได้ มันจะทำให้เกิดแผลเวอะหวะเลยนะ อุปกรณ์ที่เราจะมาดูแลตัวเองเนี่ยในช่วงฉุกเฉินได้เนี่ยก็จะมีอะไรบ้าง ดีที่สุดเลยก็คือขี้ผึ้งสำหรับจัดฟัน อ่า ขี้ผึ้งเนี่ยคนไข้ก็ปั้นเป็นก้อนใหญ่นิดนึง เช็ดผิวฟันตรงนั้นให้แห้ง แล้วแปะลวดอะค่ะ ยึดให้มันประกบกับผิวฟันไว้เลย หุ้มไว้ให้หมด ไม่ให้มีส่วนแหลมคมแทงออกมา อันนั้นก็จะประคับประคองไปได้ระดับหนึ่ง แต่ว่าขี้ผึ้งก็อาจจะหลุดง่าย เพราะผิวฟันมันเรียบแล้วก็ลื่นใช่ไหมคะ การยึดเกาะก็อาจจะไม่ค่อยดี ก็จะมีตัวช่วยลำดับถัดมาก็คือถ้าขี้ผึ้งไม่ work ลองตัวนี้ เอาสำลีเนี่ยค่ะ อ่า ชุบน้ำ แล้วคนไข้ก็หุ้มไว้ อ่า หุ้มลวดไว้ตรงแก้มเนี่ย จะกินข้งกินข้าวอะไรก็ได้ แล้วเปลี่ยนบ่อยๆ เพื่ออนามัยช่องปากนะคะ
Good.
เพราะฉะนั้นถ้าหากจะไปเที่ยวต่างจังหวัดไปต่างประเทศ มีแนวโน้มว่าอาจจะเกิดเครื่องมือหลุดได้เนี่ย ให้พกไว้เลยค่ะ ขี้ผึ้งจัดฟันเอาไปเยอะๆ หรือว่าสำลีนะคะ ลำดับถัดมาก็คือ พยายามกินอาหารให้ครบห้าหมู่ เพราะว่าบางทีคนไข้เนี่ยเป็นห่วงกลัวว่าเหล็กจัดฟันจะหลุด ก็จะไม่กัดไม่กินอันนู้นอันนี้ ส่วนใหญ่อาหารที่จะกิน จะเป็นของนิ่มๆ ย่อยง่าย โดยมากก็จะเป็นพวกแป้งคาร์โบไฮเดรต ก็จะทำให้คนไข้เนี่ยขาดสารอาหารในส่วนอื่นๆ ซึ่งมันก็จะไม่ดีต่อสุขภาพ และการที่เราขาดวิตามินแร่ธาตุหรือสารอาหารบางอย่างเนี่ย มันก็จะมีผลต่อการเคลื่อนฟันด้วยนะ มันจะทำให้การเคลื่อนฟันเกิดได้ช้าลง เพราะฉะนั้น ก็อยากจะให้พยายามทานอาหารสังเกตตัวเองทานอาหารให้ครบห้าหมู่ แล้วอะไรที่มันเป็นกากมันเคี้ยวยากหรือว่ากลัวว่าจะทำให้เหล็กหลุดเนี่ย คนไข้ก็พกเครื่องปั่นก็ได้ค่ะ ตัดหั่นซอยหรือว่าเป็นผลไม้ปั่นอะไรอย่างนี้เลย อย่างผักเนี่ยแทนที่จะกินผักสดอ่ะอ่าลองปรับเปลี่ยนไปกินผักต้มผักนึ่ง เนื้อสัตว์อย่างเงี้ยแทนที่จะชอบกินแบบสเต็ก หรือของแข็งๆกรอบๆเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นเนื้อไก่เนื้อหมูเนื้อปลาทานไข่ได้ไหมอ่าเพื่อให้โปรตีน ครบตามสัดส่วน มันก็จะมีสูตรหมักเนื้อใช่ไหมคะสูตรหมักหมูหมักไก่ที่ทำให้เนื้ออ่อนนุ่มเนี่ยก็ลองไปหาดูพยายามทานอาหารให้ครบห้าหมู่และสิ่งสุดท้ายที่มีความสำคัญมากเลยก็คือพยายามแปรงฟันให้สะอาดเรามีเหล็กจัดฟันแล้วเนี่ยเราจะแปรงฟันรวดเร็วเหมือนเมื่อก่อนนะมันไม่ได้แล้วต้องแปรงฟันให้ละเอียดนะคะเพื่ออนามัยช่องปากของตัวเองซึ่งวิธีการแปรงฟันให้ละเอียดและการรักษาความสะอาดของเหล็กจัดฟันเนี่ยเดี๋ยวหมอจะทำให้เป็นคลิปถัดไปค่ะ